เบอร์มงคลเนี่ย จริงๆ แม่หมอไม่อยากเรียกมันว่าการดูดวงเลย เพราะมันไม่ได้ไปดูอนาคตใคร มันไม่ได้ไปดูอดีตของใคร แต่มันคือการวิเคราะห์ความเป็นตัวเรา ถ้าใครมาวิเคราะห์เบอร์โทรจะรู้ว่า เฮ้ย มันไม่ได้บ่งบอกอนาคตหรือปัจจุบันหรือแบบอดีตอะไรเลย แต่มันบอกความเป็นเรา สิ่งที่เราเป็น แล้วสิ่งที่เราเป็นเนี่ยขับเคลื่อนชีวิตเรายังไง เนี่ยแม่หมอก็เลยชอบศาสตร์นี้มากๆ เพราะมันเก็บสถิติวัดผลได้ โดยที่ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์อะไร แต่เป็นเรื่องที่แบบว่า มันเหมือนกับเบอร์โทรนี่บอกความเป็นเราได้ มันไม่ได้ไปบอกว่าเฮ้ย อนาคตคุณจะเป็นอย่างนี้นะ คุณจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่มันบอกว่าไอ้สิ่งที่เราเป็นนี่แหละนำพาให้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา ก็พูดง่ายๆ คือนิสัยเรานี่แหละ การกระทำเรานี่แหละ มันถึงดึงดูดและนำพาเรื่องแบบนี้เข้ามา การเปลี่ยนเบอร์ มัน จะเรียกว่าการเปลี่ยนดวงได้ไหม แม่หมอว่าถ้าไปใช้คำว่าดวงคนจะไปเข้าใจอีกแบบ แต่ว่าถ้าใช้คำว่ามันเหมือนเป็นศาสตร์การเปลี่ยนตัวเองในรูปอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับรวยไม่รวย คือแม่หมอทำคลิปเรื่องนี้เยอะมาก ใครติดตามแม่หมอจะรู้ว่าแม่หมออุ้ยเปลี่ยนเบอร์ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรวยอะไรนะ แต่คือมันคือการที่เราเหมือนเปลี่ยนตัวเองบางอย่าง การกระทำความรู้สึกบางอย่าง เป็นการขับเคลื่อนชีวิต ขอโทษ คนที่มาเปลี่ยนเบอร์จะรู้ว่าไม่มีคำปลอบใจจากที่นี่ เพราะเบอร์จะวิเคราะห์ความเป็นคุณ